เอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์โดยมีบรรดารองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีและส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมซึ่งวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่หายจากโควิด สิบเก้า มาเข้าร่วมการประชุมด้วยขณะที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมอยู่ระหว่างการรักษาตัวจากอาการโควิดโดยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงมาตรการรับมือโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ว่ามีการเตรียมอยู่แล้วเขาพร้อมอยู่แล้วโดยให้ถามรายละเอียดจากกระทรวงสาธารณสุข นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าวันนี้ประเทศไทยยังมีปัญหาหลายอย่างที่จำเป็นต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหารัฐบาลพยายามบริหารจัดการอย่างเต็มที่เพื่อดูแลประชาชนโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจความเป็นอยู่ของประชาชนที่เกิดจากวิกฤตพลังงานของโลกและคอรมอเข้าใจถึงความลำบากของคนในพื้นที่ในขณะนี้โดยขอให้ประชาชนมั่นใจว่าประเทศไทยได้มีแผนยุทธศาสตร์เพื่อรองรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นทั้งแผนระยะสั้นและระยะยาวพร้อมขอให้เชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะไม่ขาดแคลนทั้งพลังงานและอาหารซึ่งขณะนี้มีการจัดตั้งคณะกรรมการชุดเฉพาะกิจเพื่อมาบริหารสถานการณ์ทางเศรษฐกิจเพื่อเร่งรัดจัดการมาตรการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมให้เร็วที่